สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีกมุมมองหนึ่งของคดีบ้านกกอกที่ไม่เหลียวซ้ายไม่แลขวาแต่มองทางตรงที่ข้อเท็จจริง คือมุมที่ว่าคดีนี้ไม่มีคนร้ายซึ่งแนวคิดนี้ใช้ผลชันสูตรเป็นฐาน และกลุ่มผู้ให้ความเชื่อในสมมติฐานนี้ส่วนใหญ่เป็นนักวิชาการ สายการแพทย์ และนักกฎหมาย หลายท่านที่เด่นชัดที่สุดเห็นจะเป็นกลุ่มองค์กรอิสระ ที่มีท่านอัยการดร.น้ำแท้นำทีมซึ่งตัวท่านดร.น้ำแท้ เองพร้อมกับ พันตำรวจเอกวิรุธและทีมงาน ได้ลงพื้นที่สำรวจภูเหล็กไฟโดยการนำทางของพรานผู้ชำนาญในพื้นที่ ท้ายสุดมีความเห็นว่า ยังมีความเป็นไปได้ที่เด็ก จะหลงทางและเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิต เพราะขาดน้ำขาดอาหารและจาก สภาพอากาศตอนนั้น ที่ร้อนจัดจนเป็นเหตุให้เกิด ฮีทสโตรกได้ ความคิดนี้สอดคล้องกับหลายๆความคิดเห็นของพรานในพื้นที่และสอดรับกับที่นายสมบัติเล่าในคลิป ถึงวันที่ 12 ว่า ไม่ค่อยมีใครขึ้นไปหาบนเขาเพราะรอฟังข่าวจากมุกดาหารที่ว่าพบเด็กคล้ายชมพู่ไปกับชาย2คน รวมทั้งมีการเปิดเผยว่า ตอนกลางคืนวันที่ 12 มีคนที่ จับกบแถวห้วยวังฮี ได้ยินเสียงเด็กร้อง ถ้ามองว่า เสียงมาจากจุดพบศพที่ห่างจากจุด จับกบเพียง 400-500 เมตร มันสอดรับกับสมมติฐานที่ว่าเด็กเดินหลงขึ้นเขาเดินอ้อมไป เรื่อยเมื่อเจออุปสรรค จนไปถึงจุดพบศพรอยหญ้าราบเหมือนมีคนนอนทับน่าจะเป็นรอยของเด็กเองและ ที่ผู้ค้นหาไม่เจอเด็กก่อนเพราะการค้นหา ในวันแรกเป็นการดาหน้าขึ้นจากทางสวนยางแต่การเดินของเด็กน่าจะเดินโดยใช้ทางอ้อม ทางที่ใช้ ต้อนวัวควายขึ้นเขา ซึ่งราบกว่าเดินง่ายกว่าทำให้ไม่เจอกัน น่าเสียดายที่เจ้าพนักงานสืบสวนสอบสวนรีบตัดประเด็นเดินขึ้นเขาเองไวเกินไป ทั้งที่เป็นประเด็นที่ตอบได้ ทุกร่องรอยบนศพเด็ก ในคดีหนึ่งๆนั้นพยานที่น่าเชื่อถือที่สุด คำให้การที่จริงที่สุด คือ คำให้การจากซากศพความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เมื่อคราวแถลงความคืบหน้าในคดีตอนเดือนตุลาคมปีก่อนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงชัดเจน ถึง 8 ประการที่เชื่อได้แน่นอนว่าชมพู่ไม่มีทางเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองแน่ๆแต่ทำไมบทละครกกอกถึงเปลี่ยนไป หลังการออกหมายจับทำไม มีทีมงานตำรวจให้ข้อมูลเหล่านี้กับนักข่าวข้อมูลที่สอดคล้องกับผลชันสูตรมากขึ้นคือเด็กฟื้นจากที่ซ่อน 900 เมตรห่างจากบ้านและเดินขึ้นเขาไปตายตรงจุดพบศพ แต่ถาม คำหนึ่งนะคะ บทละครนี้สมบูรณ์แบบแล้วหรือ แล้วเรื่องกระทำต่อศพล่ะจำเลยทั้งสองรู้ได้ยังไงว่าชมพู่ โซซัดโซเซ ไปตายตรงนั้น ถึงพากันไปถอดเสื้อผ้าอำพรางคดีได้ตรงนี้มีใครเขียนบท กำกับไว้ไหมคะ ถ้าร่าง ฟ้องอย่างนี้แปลว่า ตำรวจยอมเชื่อแล้วสินะ ว่าเด็กเดินขึ้นเขาเองได้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ยิ่งฟังยิ่งงงรอ 23 รู้กันมีหลักฐานอะไรบ้างถัดมานะครับบอกว่า ตำรวจที่ทำสำนวน มัน มั่ว ยิ่งจุดๆพันกันน่ะแค่ต้องการให้คดีพ้นไป ไม่คำนึงถึงความเป็นไปได้ความน่าจะเป็น กรรมจึงรีบทำงานถัดมานะครับบอกว่า มั่วมโนเหลือเกินคนพูดเหมือนอยู่ในที่เกิดเหตุกับเขาเลยข่าวแบบนี้น่ะเอาอะไรมาให้เชื่อถือได้ถัดมานะครับบอกว่า เขาได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าฟังข่าวและเชื่อตามข่าวนี้หลักฐานแน่นมากคงจะรอดยากและ เป็นเวลานาน สับสนไปหมดและ รอทีมทนายตั้ม
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ความลับที่คนในครอบครัวหลาโพรู้ และสำคัญมากในคดีไม่ใช่เรื่องที่พวกหูแว่วคิดกันหรอก ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำน้อง ยกเว้น ไอ้ซอทิพย์ แต่ มันหดหัวไม่ยอมออกมา แล้วคนมีคลิปก็รอมอบให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สตช.เท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่ไอซอรู้จึงไม่มีประโยชน์ต่อคดีเลย แต่สิ่งที่ครอบครัวหลาโพรู้มีประโยชน์มาก สิ่งที่เป็นความลับนั้น คือสิ่งที่ตาชาญพูด ผ่านกล้องต่อหน้าย่าอาชิ ในวันที่ชัยพลโดนหมายจับ ตาชาญพูดว่าตารู้ว่าใคร ให้สงสัยลุงพล แต่ตาพูดไม่ได้ และคลิปนี้ก็โดนลบไป เพราะมันคือความลับนั่นเอง อีฉันหยอดไว้ให้คิด ในคดี11นั้น ถ้าเราจับได้ว่าเจ้าพนักงานมีอคติในการทำคดีแล้วก็ แจ่มปึ้งปึ้ง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า จริงค่ะป้า คิดว่าเขาคงตั้งธงไว้แล้ว จากคลิปตาชาญหลุดปากวันนั้น หนูก็ได้ยินตาชาญแกหลุดออกมาค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า มีคลิปป้าพูดไว้เป็นข้อข้อ มีข้อหนึ่งป้าพูดว่า เขาตั้งธงไว้ และมีผู้ใหญ่ เลี้ยงแกะเยอะ เรารู้ว่าเราสู้กับอะไรอยู่ แต่เราจะสู้ให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะ ขอให้ฟ้ามีตา ทนายตั้มและทีมงานสู้ๆจ้า ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะป้า เคยพูดไว้ ถัดมานะครับบอกว่าผู้สูญเสียก็พูดเองว่าตำรวจให้บอกว่าสงสัยลุง เขาก็รู้กันทั้งประเทศนี่ไงเป็นเหตุผล ให้ผมไม่เชื่อตำรวจ เพราะเขามีธงไว้แล้ว ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ ผู้สูญเสียเคยพูดเหมือนกัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ความเหมือนอีกอย่างของคดีหวย 30 ล้านกับคดีกกอก นอกจาก 2 คดีจะมีลุง 2 คดีจะมีทนายจำเลย คนเดียวกัน แล้วยังมีอีกอย่างที่เหมือนกัน คดีหวย 30 ล้าน มีคลิปก้มเก็บหวย ที่ไม่มีใครมีบุญได้เห็น จนถึงชั้นฎีกาจะพิพากษาอยู่แล้ว คดีกกอกก็มีคลิปวิเศษที่เห็นนายพ่อนายแม่อุ้มศพขึ้นเขาของไอซอที่คาดว่าคงไม่มีใครได้เห็นอีกเช่นกัน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าคดีเมืองกาญ มีคนประกาศว่าเจ้าของหวยตัวจริงคือใคร คดีที่กกอกมีคนยืนยันว่าฆาตกรตัวจริงคือใคร ถัดมานะครับบอกว่า มันอาจไม่ใช่คนก็ได้นะพี่โถน ถัดมานะครับบอกว่า สัตว์ประเภทหนึ่ง รูปร่างคล้ายคน ถัดมานะครับบอกว่า แถวบ้านผมเรียกพี่เฮงครับ ถัดมานะครับบอกว่า พี่เฮงซวย ถัดมานะครับบอกว่าเง้อเหนื่อยใจฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่า คลิปมีจริงจ้ะ มีมหาบอกว่าถ้ารักลุงพล อยากช่วยลุงพลจริงๆน่ะทนายตั้มต้องไปขอคลิปจาก มาดามเองเท่านั้น ถัดมานะครับบอกว่า นกผีจะงาบทนายแน่ๆ ถัดมานะครับบอกว่า รักและหวังดีกับลุงพลมาก ด้วยการยื้อหลักฐาน ที่โวว่ามีจริง เพื่อรอให้ลุงเข้าสังเตก่อน ถ้างั้นก็เก็บไว้ดูเองเถอะนะ ถัดมานะครับบอกว่า เหมือนอีกอย่างหนึ่งหวย 30 ล้านมีน้ำเต้าหู้ หลานสาวปลอมของครูปรีมาเป็นพยาน คดีชัยพลก็มีมาดามมาในคราบ FC ถัดมานะครับบอกว่า จริงดิสองคดีนี้มีคลิปเป็นไม้ตายที่คุยว่าสามารถพลิกคดีได้ แต่ไม่อาจเปิดเผยได้พะนะ แล้วจะเอามาคุยทำไม